ก็ขอแก้บพูดใหม่ดีกว่า ก็ขอแก้บสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้พวกเราอยู่ใน อะไรวะอ๋อปัดแคท หาจาก Google ก็ได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า มาเอาใหม่ได้ แล้วมันก็เกิดบั๊กขึ้น ฮะ เมื่อกี้ทำไมมันขาดวะ โอ้ ฮะทำไมมันขึ้นแบบนี้วะ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับก็มา คิดกดเฉยๆแต่ว่าเมื่อกี้ที่มันเหมือนจะติด มันเผลอหลุด ก็เลยแต่ต้องมาตัดคลิปนี้หน่อยนะที่มันเป็น สีขาวอะถ้างั้นไม่รอดแล้ว ใช้เวลาเล่นไป3 วันถึงจะถึงหมื่นแต่ว่ารวมกับวันนี้อะ จริงๆแล้วก็อยากเล่นนั่นแหละแต่ ว่า ถ้าแต่ว่าใครอยากให้ สอนวิธีเล่นเกมปัดแคส ปัดตัดปัดเล่นไม่เป็นนะ นะครับปัดตัดปัดเล่นเกมไม่เป็นนะแต่ว่า ใครจะรู้ว่าวิธีโหลดเกมปัดแคทหรือว่าไม่ได้โหลดนั่นแหละแฮะ ทำยังไงนะครับก็จะ เห็นอันสีส้มๆไหมอะที่มัน ติดอยู่กับชื่ออะเห็นไหมครับถ้าแต่ว่าเห็นเนี่ย ลองพิมพ์ไปแต่ว่าจะ พิมพ์จุดนะ ครับก็พิมพ์ไปคำประมาณนั้นนั่นแหละ แล้วมันจะมีเลนส์แฟนเพจอยู่ตน จุดต้นอันสุดท้ายพอกดไปแล้วนะครับก็จะได้ แต่ว่าถ้าแต่ว่าไม่เจอ ก็ลองเลื่อนไปอีกนะเลื่อนจนกว่าจะหมดอ่ะเฮ้ โอ้ ประเทศไทยเรา ถ้า เราเดาแล้วเนี่ย ถ้า ผมนะค่อนข้าง ไม่นอนหลับ แบบ ที่8 3 โมงนะ ส่วนก็เลยน่าจะต้องมีเวลาว่างมาให้เล่นให้มันคะแนนเยอะๆนั่นแหละครับ แต่ว่า ผมยังไม่รู้วิธีแชร์สดในแอป ที่ผมใช้เป็นการโหลดคลิปเลย ก็ขอโทษกับคลิปใหม่ครับ ที่ผมบอกว่าจะลงคลิป เกมใหม่เลยนะ พอดีว่ามัน ลืม ใช่ลืม ก็เลยมาเล่นเกมนี้นั่นแหละ อ้าวค้านไป ค้าน นี่ ก็จะถึงหลักแสนนะแต่ต้องใช้เวลานานนะทุกคน มาเลเซียอันดับ3ไต้หวันอันดับ <laughs> ไม่ใช่อันดับ2ไต้หวันเคยเป็นอันดับ หนึ่งมาก่อนอันนี้คืออันดับหนึ่ง อยู่ด้วยประเทศฟินแลนด์ใช่ไหมยังเป็นอันดับ4ยังไม่เพิ่ม เลย และประเทศเกาหลีเหนือ คือ ใครกด ประเทศไทยเราได้เยอะสุดๆเลย โอ้โหคะแนนไม่แพ้กันเลยนะ ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวนี้ผม ถ้าเกิดว่ายังไม่รู้คร่าวๆเดี๋ยวผมจะมาสอนกันนะ แต่วันนี้ พอดีว่าตื่น7 โมงในเมื่อ นอนไปได้23 ทุ่มนะก็เลย เงียบ ถามว่าคนลงคลิป EP 1ทำไมมันไม่ใช่คล้ายๆเสียงนี้คนพลนะครับก็ มันเป็นเพื่อนผลนั่นแหละเจ๊ ครับแต่ว่าไม่มีวันลงคลิป EP 2แล้วแหละ EP อื่น นะครับ อยากให้ผมถ้าเกิดทุกคนอยากให้ผมเล่น Minecraft หรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะมาแจกให้เลย นะครับ แต่ว่าคร่าวๆนั่นก็คือ ส่วนใหญ่ผลก็จะตั้นไป ทำการบ้านนั่นแหละ วันนี้วัน อังคารใช่ไหม หรือว่าวันอาทิตย์วะ ไม่รู้แล้วว่าวันอังคารหรือว่าวันอาทิตย์มัน เป็นวันอะไร ถามว่าทำไม ทุกคนอยากรู้หรือเปล่าว่าทำไมผมไม่ค่อยได้เล่นเกม Free Fire มาเท่าไหร่ ไม่ได้ลงคลิปนั่นแหละเพราะ แลนผล ลดจากแลนไดมอนด์ และแถมผลยังดูรู้สึกว่ามัน จะเจอแลนแดงหรือว่าแลนแกนนั่นแหละ ไหม คนรวยเกิด เงี้ย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับต้าแฟน ตลดกับเจยนะครับบ๊ายบายเจอกันแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาสอนโหลด ไม่ได้โหลด <laughs> มาสอนเข้าเกมโอเคบ๊ายบายนะครับเจอกันตอนพรุ่งนี้